สูตรเคมีของสารประกอบในชีวิตประจำวัน 1. น้ำ สูตรโมเลกุล H2O มวลโมเลกุล 18.02 กรัมต่อโมล โมเลกุลของน้ำประกอบด้วย ไฮโดรเจน 2 อะตอม ออกซิเจน 1 อะตอม 2. ออกซิเจน สูตรโมเลกุล O2 โมเลกุลของออกซิเจนประกอบด้วย ออกซิเจน 2 อะตอม 3. คาร์บอนไดออกไซด์ สูตรโมเลกุล CO2 มวลโมเลกุล 44.01 กรัมต่อโมล โมเลกุลของคาร์บอนไดออกไซด์ประกอบด้วย คาร์บอน 1 อะตอม ออกซิเจน 2 อะตอม 4. มีเทน สูตรโมเลกุล CH4 มวลโมเลกุล 16.04 กรัมต่อโมล โมเลกุลของมีเทนประกอบด้วย คาร์บอน 1 อะตอม ไฮโดรเจน 4 อะตอม 5. กลูโคส สูตรโมเลกุล C6H12O6 มวลโมเลกุล 180.16 กรัมต่อโมล โมเลกุลของกลูโคสประกอบด้วย คาร์บอน 6 อะตอม ไฮโดรเจน 12 อะตอม ออกซิเจน 6 อะตอม 6. ซูโครส สูตรโมเลกุล C12H22O11 มวลโมเลกุล 342.30 กรัมต่อโมล โมเลกุลของซูโครสประกอบด้วย คาร์บอน 12 อะตอม ไฮโดรเจน 22 อะตอม ออกซิเจน 11 อะตอม 7. เกลือแกง โซเดียมคลอไรด์ สูตรโมเลกุล NaCl มวลโมเลกุล 58.44 กรัมต่อโมล โมเลกุลของเกลือแกงประกอบด้วย โซเดียม 1 อะตอม คลอรีน 1 อะตอม 8. น้ำส้มสายชู กรดอะซิติก สูตรโมเลกุล CH3COOH มวลโมเลกุล 60.05 กรัมต่อโมล โมเลกุลของกรดอะซิติกประกอบด้วย คาร์บอน 2 อะตอม ไฮโดรเจน 4 อะตอม ออกซิเจน 2 อะตอม 9. ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ สูตรโมเลกุล H2O2 มวลโมเลกุล 34.01 กรัมต่อโมล โมเลกุลของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ประกอบด้วย ไฮโดรเจน 2 อะตอม ออกซิเจน 2 อะตอม 10. โซเดียมไบคาร์บอเนต ผงฟู สูตรโมเลกุล NaHCO3 มวลโมเลกุล 84.01 กรัมต่อโมล โมเลกุลของโซเดียมไบคาร์บอเนตประกอบด้วย โซเดียม 1 อะตอม ไฮโดรเจน 1 อะตอม คาร์บอน 1 อะตอม ออกซิเจน 3 อะตอม